โอเค เอ่อ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ เออ ไม่มีชื่อรายการนี่หว่า ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่เกม Minecraft อีกแล้วนะ แล้วก็มาอยู่กับ map The Lost Potato นั่นเองนะ ก็ <gasps> เออ มานั่งไขรหัสกันต่อ แม่เจ้า คำว่า K ป่ะ เออ ที่จริงไปไอ้นี่มานะ A ในไอ้พวกเนี้ย มันจะมีตัวอักษร เอ่อ A B C E G I K N O P R X Z เออ มัน อู้ อู้ ตก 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 เรียงเป็นคำใหม่ว่าอะไร A A B C E G I K N O P R O R R R X X X A X X แล้วก็ Z อ๋อตกอีกแล้ว Innocent I N O C E N มันไม่มีตัว T อืม ถ้าตามหนังสือ Doric D O R D ไม่มีตัว D มีอะไร X เออ X X X E K ไม่มี ไม่มีแล้วเหรอ Prison อืม P R I N ไม่มีตัว S Print P R I N C E P R I N C เฮ้ย เอ้ย ลอง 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 เออ เออ เอาขึ้นก่อน อันนี้เอาขึ้นหมดเลยก่อนนะ ตอนมันงง มันงง P อยู่นี่ไหม นี่ตัว R เอาตกอีกแล้ว เออ P อยู่นี่ R อยู่ตรงนู้น แป๊บนึงขึ้นก่อน โอ้ย R I ตัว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  I I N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  นั่น N หรือเปล่า นั่นไม่ใช่ N นี่ N N C อยู่ข้างล่าง C แล้วก็ E ตัว E นี่ไง E <gasps> นี่อะไรอะอย่าบอกนะว่า and respect my title <gasps> เอ้ย Piglet อยู่ข้างนอกอะเออ ลืมเอา Piglet เข้ามา ปล่อยมัน Piglet <laughs> นี่ไงทาง อ๋อ bye bye Piglet เจอกันใหม่ คี อ้าว Piglet Piglet อู้หู Piglet เอ้า ตาย <gasps> ไปทางไหนเนี่ย ข้างล่างนี้ปะอู้ หืมไกลเลยทีเดียวเชียว <gasps> เห็นชื่อ Piglet แล้ว เถาวัลย์เถาวัลย์เถาวัลย์โอ๊ย อาจจะมีเสียงรถบ้างนะ ต้องขออภัยด้วย ทุบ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 อืดชึอ่าฮ่าฮ่าฮ่า โอเค ตรงนี้อีก ชึบ Piglet โอ้โห spider จะตายดีๆ หรือจะตายด้วยน้ำตา อู้อู้อู้ เอ้า อ๋อ ทางไหนเนี่ย key ต้องเอา key ไว้ทางไหน นี่ปะ น่าจะใช่นะ โอ้ทำไมไม่ขึ้น What the โอ้ ไอเถาวัลย์บ้า ออกไป เออ เอ้า Piglet มาเร็ว เฮ้ย checkpoint yes Piglet แล้วเชือกอยู่ไหน อยากจมน้ำตายมากใช่ไหม ตอบ เนี่ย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  เฮ้ย ถ้าไม่ไปจะทิ้งไว้ตรงนี้แล้วนะ อ้าว สวย สงสัยเราคงต้องทิ้งมันไว้ตรงนี้ โชคดีนะ Innocent Piglet เฮ้ย อ้าว อ๋อ อยู่นี่นี่เองมานี่นะอันนี้เนื้อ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  ทางประตูอยู่ตรงนี้ไง เออ ประตูอยู่ตรงนี้ ไป ตีไม่ได้ด้วย มานี่ ประตูอยู่ตรงนี้ไอ้บ้า Piglet มานี่ก่อน มานี่ก่อน Come on baby เออ แล้วก็เดินกลับมา เข้าประตูมา เออ อย่างงั้นนะ นะ แป๊บนึงตรงนี้คืออะไร แล้วตรงนั้นคืออะไร ชึบ โอ้ mushroom stew โอเค เรียง inventory แป๊บ ชึบชึบชึบ มา พิกเลต แววตาช่างแป้นแลนอะไรปานนั้น มา โอ้ย เอาเอา เอาพิกเลตเข้ามาด้วย โอ้ย ไป เอ้ย เราตีน้ำแข็งได้ ไปแล้ว อุ้ย อุ้ย พิกเลต พิกเลต ลงมานี่ อีหนู อีหนูจะจมน้ำตายไหมเนี่ย เอิ่ม มันตายก็ปล่อยมันเนาะ อู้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  เฮ้ย เสี่ยวมันจมน้ำตายอ่ะ โอ้ย โอ้โอ้ เอ้ย พิกเลตมันตายไม่ได้หรอก จริงไหม เออ เพราะฉะนั้นเราก็ไปกันเถอะ อุ้ย เราเนี่ยจะจมน้ำตายก่อน ไปเร็วพิกเลต let's go เอ่อ แล้วมันจะเอาเบลสมาทำไม ไม่เข้าใจ แล้วก็ใกล้ตายแล้ว ไม่ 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 เอ้า เอ้ย เรามีท็อตฮะเสร็จโจร เอ้ย เออเออ checkpoint อยู่นี่ แป๊บนึงนะ พิกเลต รอพี่ก่อน เออ เรามีท็อตเนี่ย โอ้โห ทุกอย่างก็จะง่ายดายไปหมดเมื่อมีท็อต ชึบ พี่เลดจ้าพี่มาแล้วจ้ะ เฮ้ย ตรงนี้มีกล่อง Night Vision เฮ้ย ไม่เอา ไม่เอา เพิ่งกิน Night Vision ไป ไม่โอเคเลย เพิ่งกิน Night Vision ไปเห็นใจกันหน่อยได้ไหม What the โห ช่างมัน เรามีท็อต เฮ้ยเชอะวิ่ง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  แล้วมาเฝ้าข้างหน้าอย่างนี้ มีปัญหาอะไรไหม เออ พิกเลตไม่ตายจริงๆด้วยไปเร็วลูก ฮะ เสร็จ เรามีท็อตแล้วนี่อะไรเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย silverfish นี่คืออะไร ห้องไว้หายใจเหรอ พิกเลตทำไมไม่ตามพ่อมาล่ะลูก เร็วๆมานี่ ทำไมพิกเลตจะนำทางอะ มานี่ขอร้อง เร็ว มืดไหม คือไม่รู้ว่าทุกคนมืดกันหรือเปล่านะ <laughs> ต้องปักท็อตไว้ด้วย จะได้เห็น โอ้พิกเลตมาเร็วดี นี่อะไร เอ้ย อย่าบอกนะ กลับ กลับมาที่เดิม ไปไหนไม่ไป กลับมาที่เดิม มาเร็วพิกเลต อึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ ไหนไม่เห็นมีทางไปเลย เร็วๆเข้าสิลูก มานี่เร็วๆ หรือเขาให้เราทุบกระจกไม่หรอก พิกเลต เอ้า เชือกหลุด โอ้แม่เจ้า นอกจากจะไม่ช่วยแล้วยังเป็นตัวถ่วงนะเนี่ย เฮ้ย ไอพิกเลตบ้า มานี่ เฮ้ย อู้ลืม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  มานี่ อ้ออ้ออ้อเชือกเชือก มาเร็ว มาเหอะ ขอร้อง เร็วๆ เฮ้ย นั่นไงหลุดพอ ไม่เอาละ ไปเถอะ ฉันจะไม่ยุ่งกับมันอีก bye bye innocent piglet
เฮ้ยน้องฟ้า
อยู่นี่แล้วว้าววู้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 หนทางสว่าง
ดูใกล้ไปแล้วลูก ดูใกล้ไปแล้ว ตาบอดพอดี
yes ถึงแล้ว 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 โอ้นี่อะไรเนี่ย <gasps> นี่มันเชื่อมกับที่ตะกี้นี่ แล้วเราจะเข้ามาทำไม
แลกกันไหม
เฮ้ยแต่ว่าเรายังไม่ได้นี่เลยนี่ อีกห้องนึงอ่ะ เรายังไม่ได้ไปอ่ะ อู้อู้ไม่เอาไม่เอาไม่ใช่ตอนนี้ไม่ใช่ตอนนี้ แป๊บนึงกลับแป๊บนึงเดี๋ยวมา อือเชื่อวิ่ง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 โอ้โหกลับไม่ได้แล้วมาทำไม ไม่เอาไม่วิ่งซ้ำแล้ว กลับที่เดิมก็ได้แล้วจะไม่กลับมาอีก ไม่เอาบาสไม่เอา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  อ้าวไป น้ำเนี่ย เออนี่ไงนี่ไงห้องนี้ห้องนี้ห้องนี้ นี่ห้องอะไรเนี่ย โอ้ย Map last note
ป้าพิงเกิลกินหมดแล้วเหรอลูก
เอ็กกี้อีกแหละ I think I found a map of secret location. แค่เนี้ย เฮ้ยจริงดิ งั้นเราก็ต้องกลับใช่ไหม ได้ได้ได้ คี เอ้า เฮ้ย คีอะไรล่ะไม่มี ไหนยังไม่เห็นมีคีเลย ไม่น่าเลย ไม่น่าเดินเข้ามาเลยนะ บ้าจริง ขอคีหน่อยสิ คีจ๋าถ้าอยู่หนใดบอกฉันหน่อยได้ไหม ขอร้อง เออนี่ไงมีกล่อง นี่ไงคี <gasps> Iron sword ไปกันเถอะ เล่นแบบนี้นี่ค่อนข้างตาถั่วพอสมควร Texture pack นี่ค่อนข้างดูยากอะเนี่ย ชึบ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 ทาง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  เราไม่ต้องไปรับพิกเลตหรอก อู้ไปกันเถอะพวกเรา <gasps> เออจึ๊ดจึ๊ดจึ๊ดถ้าตกลงเกาะนี่จบ <laughs> อึ๊บ ไปสิเร็วๆ จะหมดอากาศหายใจแล้วโวยวาย เออ เกาะจ๋า map map โน้ตอันสุดท้าย ช่างซึ้งอะไรป่านนั้น แล้วเราก็ได้ทิ้ง Innocent Piglet ไว้ในนั้น โอ้โห แต่สวยนะเนี่ย นี่อะไร นี่อะไร ต้นไม้ อ้าว กินได้ไหม นี่มันโกโก้บีนนี่ คล้ายๆหมู่บ้าน เอ็น พี ซี แล้วก็มี เอ็น พี ซี อยู่ ฮอปซอป <laughs> ฮอปซอป อานิกะ dungeon Piglet Piglet เฮ้ย <gasps> Piglet เออ Family Portrait รูปภาพครอบครัว <laughs> หนึ่งเก้าเก้าแปด ด้วยนะ อ้าว เรามีลา Checkpoint yes ไปกันเถอะ ลาลาน้อยคอยรัก นี่อะไร ไม่มีอะไร เคลาปะ นี่อะไร กิน fish กินปลา จะได้ฉลาดฉลาด ปะ เดี๋ยวเราไปดูนี่ตรงนี้มีสะพาน แล้วก็เดี๋ยวมันมีอนิกะอนิกะ dungeon เอ้า ประตูปิด อนิกะ dungeon นะ ไหน ฉันจะพาม้าฉันไป อนิกะ dungeon <gasps> โอ้โห ไม่เล่นกับน้ำสักแป๊บนี่ไม่เป็นไรหรอกนะ จริงๆ ที่จริงน่าจะพาลามาด้วยนะ แต่คงไม่ได้ คงไม่ทัน ชึบ โอ้โห นี่คือ dungeon ใช่ไหม ทำไมมันหรูจัง อนิกะ dungeon enter at your our own risk อืมอืมต้องทุบกระจกไหม ไม่ต้องหรอก อ้าวมีให้กระโดดด้วย อ่าแล้วมันกล่อง <gasps> ธนู yes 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 อะไรเนี่ย หิน อ้าว มันมีคำใบ้ให้ด้วย Hint on the next page อ๋อ หินเนี่ยมันอยู่ที่หน้าถัดไปนะ Only read it if you really have no idea how to get inside ให้อ่านมันเมื่อคุณไม่รู้ว่าจะทำยังไงดีนะ ซึ่งตอนนี้เราก็ต้องห้ามอ่านนะใช่ไหม ใช่ เอ้า ติด นี่อะไรเนี่ย เอ้า น้ำ อ้าว เลเวอร์ อ้าว มีน้ำด้วย อ่ะ ขึ้นไปสิรออะไรล่ะ สวัสดีจ้า <gasps> มีกล่องอีกไหม ไม่มีแล้วเหรอ เอาแล้วนี่อะไรเนี่ย ฮะ โอ้ยคัน <laughs> มันให้กระโดดนี่ เดี๋ยวแล้วเราจะไปกระโดดยังไงอะ I'm sorry Anika I really had to What happened again I promise ฮอปซับอีกแล้ว <laughs> นี่อะไร และที่เรามองนี่มันมองมาจากห้องไหนอะ แป๊บหนึ่งไม่เข้าใจ เดี๋ยวแล้วเราจะลงไปห้องนี้ได้ยังไง ห้องนี้มันคือส่วนไหน มันมีบันได นี่ห้องมันอยู่ด้านนี้ แล้วเราจะไปยังไง ไม่อยากอ่านหินนะเนี่ย เอ้า อ้าว นี่ไง เออ แป๊บนึงไปเปิดน้ำก่อน โถ ซ่อนทำไมอะ ยิ่งเป็นคนสายตาไม่ดีอยู่ โอเค Enter as อ้าว นี่มันทางออกนี่หว่า โอ้ เออ นั่นดีไปยังไงอะ คือตะเกียบมันเป็นทางเว้ย เป็นทางแบบ ให้กระโดด เดี๋ยวแป๊บนึงอ่านหินแป๊บ Look for pressure plate Archery skill ให้เรายิงเหรอ อ่ะ หรือว่าเราต้องยิงจากข้างบน <gasps> ไม่โอเคเลย ทักษะการยิงนี่เป็นศูนย์ เฮ้ย โดนแล้ว ฮะ เป็นไงล่ะ ทักษะการยิง ไหน ตรงไหนเปิดไหม เปิดตรงไหนเนี่ย อ้าว นี่ไง yes นี่อะไร ไม่รู้แหละ โดดไปก่อน อู้ ตก อ้าว ปิด เดี๋ยวนะ ไม่รู้แหละ โดดก่อนแล้ว เอ้า ติดอีกแล้ว What the จึ๊ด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 ฮัลโหลอะ ฉันเข้าใจแล้วนะ เข้าใจอย่างถ่องแท้ อู้ เอ้า ตกเฉย ไม่รู้แหละ กดไปเยอะๆก่อน วิ่ง เอวิ่งดิ เอวิ่ง เอวิ่งดิ เอวิ่ง เอ้ย โดน suffocate นิดหน่อยแต่ไม่เป็นไร <gasps> อู้หู diamond sword เก็บของแป๊บ diamond boot อืม golden แล้วก็มี chain ใส่ chain ดีกว่าเนาะ chain โอ้โห แล้วมีอาหาร orange dye ไม่เอาอะ sugar iron arrow arrow saddle เอา saddle ไปด้วย โอเค
ฮัลโหลว่าไง
chain helmet เรามีแล้ว แล้วก็เอานี่ไว้นี่อืมเอานี่มานี่
คุณหมอเขาทำอะไรบ้างอะ
แล้ว bone นี่ต้องใช้ไหม เก็บไว้ก่อนแล้วกัน แต่ว่าเราเก็บ fence ไปเลย
อ๋อตรวจรอผลตรวจใช่ไหม แล้วคุณหมอเป็นไหมล่ะนี่ลง
เก็บหนังสือไปเลยดีกว่า
ก็
clay เก็บ clay ไป pumpkin pie เรากินนี่ก่อน
ผลออกเมื่อไหร่
cooked fish โอเคปะ
อ๋อเหรอ อ๋ออ๋อโอเคโอเคโอเคไม่ได้ไม่โทรมาก โอ้โห
มันเผาแล้วนี่
ได้
อู้ อันนี้กะ dungeon entrance on the other side ทางออกอยู่อีกด้านหนึ่ง <gasps> ม้า ม้าดำ เอาเอาเอาไม่เดินไม่ได้ ปล่อยมัน ทางออกอันนี้กะ dungeon อยู่อีกด้านหนึ่ง <gasps> เจอแล้ว แสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ <laughs> ฉันอยากจะบิน บินไปให้ถึงดวงจันทร์ ตาบอกบนนั้น มี ladder อยู่อันหนึ่ง อย่าให้มี Ender Pearl นะ ปลาแหลกเลยจ้า ชึบ อ่า นี่ไง อันนี้อะไรเนี่ย อ๋อ นี่เป็นหมู่บ้านที่เรามาตอนแรกแล้วตรงนี้มันปิด โอเค ก็ เอิ่ม คลิปนี้ก็ต้องขอจบไปนี้ก่อนนะ โอ้โห หล่อแป๊บ นะ เดี๋ยวเจอกันกับ The Lost Potato คลิปหน้านั่นเองนะ คลิปนี้ก็ เหนื่อยนะ โอเค งั้นเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้ากับ The Lost Potato อี พี สาม จ้า บ๊ายบาย